รุกเขตอุทยานเขาแหลมลอบสร้างศูนย์วิปัสสนาธรรมกาญจนา อาคารถาวรขนาดใหญ่ในพื้นที่ 24 หลัง วันที่ 16 พฤษภาคม 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพจกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้นำภาพอาคารที่กำลังก่อสร้างใหม่มาโพสต์ลงใน Facebook พร้อมกับระบุว่าเร่งตรวจสอบ พบการลักลอบตัดไม้ปลูกสร้างรุกล้ำอุทยานเขาแหลมกว่า 24 หลัง เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมบุกตรวจสอบพื้นที่ศูนย์วิปัสสนาธรรมกาญจนา หลังได้รับแจ้งเบาะแสการลักลอบตัดไม้ พบการบุกรุกพื้นที่อนุรักษ์อย่างกว้างขวาง ทั้งการตัดไม้หวงห้ามและก่อสร้างอาคารถาวรหลายสิบหลัง นายชุติเดช กมลณชนุชผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่งเปิดเผยว่า ได้รับรายงานจากนายโดม จันทร์สุวรรณ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลม ถึงเหตุการณ์ลักลอบทำไม้ในเขตอุทยาน หลังจากได้รับแจ้งจากประชาชนผู้หวังดี เมื่อเวลา 11 นาฬิกา โดยเจ้าหน้าที่เดินทางเข้าตรวจสอบพื้นที่ศูนย์วิปัสสนาธรรมกาญจนา บ้านวังขนายหมู่ที่ 2 ตำบลปรังเพล อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี พบไม้หวงห้ามถูกตัดโค่นและชักลากมารวมกันจำนวน 6 ท่อน นอกจากนี้ยังตรวจพบว่ามีการก่อสร้างอาคารถาวรขนาดใหญ่ในพื้นที่ถึง 24 หลัง พร้อมเครื่องจักรกลและยานพาหนะสำหรับงานก่อสร้างอีก 4 คัน จากการตรวจสอบพิกัดพบว่าพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาแหลม และไม่มีการแจ้งสำรวจตามมาตรา 64 ซึ่งเป็นการกระทำผิดกฎหมายอย่างชัดเจน ล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้ขอกำลังสนับสนุนจากอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ และอุทยานแห่งชาติลำคลองงู เพื่อสนธิกำลังตรวจสอบพื้นที่โดยละเอียด ก่อนรวบรวมหลักฐานส่งให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป กรณีนี้ถือเป็นการบุกรุกพื้นที่อนุรักษ์ขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นในเขตอุทยานแห่งชาติเขาแหลม ซึ่งเป็นผืนป่าสำคัญในจังหวัดกาญจนบุรีที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูง และเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารสำคัญของภูมิภาค ทั้งนี้ประชาชนที่พบเห็นการกระทำผิดในพื้นที่อนุรักษ์ สามารถแจ้งเบาะแสได้ที่สายด่วนกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช 1362 ตลอด 24 ชั่วโมง